สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในโลกวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่ฟังดูเหมือนจะพื้นฐาน แต่จริง ๆ แล้วโอ้โหซับซ้อนมากในทางฟิสิกส์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือปัญหา 3 วัตถุ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า three body problem ค่ะ
ใช่ครับ ชื่ออาจจะฟังดูตรงไปตรงมานะสามวัตถุ แต่ความในนี่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ
จริงค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ สมมติเรามีดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็อาจจะมีดาวเคราะห์น้อยอีกดวงหนึ่งเป็น 3 วัตถุ เราก็รู้หมดเลย มวลเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ตรงไหนเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน
ครับ ข้อมูลครบถ้วนตามหลักฟิสิกส์เลย
คำถามคือ ด้วยข้อมูลเป๊ะๆพวกนี้กับกฎแรงโน้มถ่วงที่เราก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ย เราจะคำนวณล่วงหน้าได้ไหมคะว่าอีก100 ปีพันปีมันจะไปอยู่ตรงไหนกันแน่ จะชนกันไหมหรือจะโคจรยังไงต่อไป
อืม นั่นสิครับ ฟังดูก็น่าจะได้นะ กฎก็รู้ข้อมูลก็มี
ใช่ ตอนแรกก็คิดแบบนั้นค่ะ แต่คำตอบที่นักฟิสิกส์เขาเจอกันเนี่ยมันเซอร์ไพรส์มาก คือโดยทั่วไปแล้วคำตอบคือ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอครับ ทำไมล่ะ
ไม่สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆในระยะยาวนะคะ ไม่ใช่ว่าเราคำนวณไม่เก่ง หรือคอมพิวเตอร์ไม่แรงพอนะคะ
อ๋อ ครับครับ ไม่ใช่ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นธรรมชาติของตัวระบบเองเลยที่มันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่
น่าสนใจครับ แล้วมันต่างจากกรณีที่มีแค่ 2 วัตถุยังไงครับ เช่น โลกกับดวงจันทร์ อันนี้นักวิทยาศาสตร์คำนวณได้แม่นยำมากนี่นะ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นคือปัญหา 2 วัตถุ อันนี้สบายมาก คำนวณได้เป๊ะๆเลย จันทรุปราคา สุริยุปราคา ตำแหน่งในอนาคตเนี่ย มีสูตร มีคำตอบที่แน่นอน
ครับ มันเป็นระบบที่เรียกว่า predictable หรือคาดการณ์ได้
ใช่ค่ะ แต่พอเราเพิ่มวัตถุชิ้นที่ 3 เข้าไปเท่านั้นละค่ะ ความซับซ้อนมันเพิ่มแบบก้าวกระโดดเลย
แค่วัตถุเดียวเนี่ยนะ
แค่อันเดียวเลยค่ะ แรงดึงดูดระหว่าง 3 วัตถุมันส่งผลต่อกันและกันในแบบที่มันยุ่งเหยิงกว่าเดิมมาก
ครับ นึกภาพออกเลยว่ามันต้องพันกันไปมาน่าดู
ๆ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ระบบ 3 วัตถุแบบนี้ มันมักจะมีพฤติกรรมที่เรียกว่า ความวุ่นวายแบบพลวัตหรือ Dynamic Chaos ค่ะ
Chaos ความโกลาหลวุ่นวาย
ใช่ค่ะ แต่เป็นความวุ่นวายในเชิงฟิสิกส์นะคะ คือบางทีมันก็ดูเหมือนจะเคลื่อนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดี โคจรปกติ
อืม เหมือนจะเดาทางได้
แต่แล้วอยู่ดีๆ มันก็สามารถสวิง เปลี่ยนแปลงฉับพลันแบบคาดไม่ถึงเลย วัตถุอาจจะถูกเหวี่ยงกระเด็นหายไปจากระบบเลยก็ได้ หรืออาจจะพุ่งเข้าชนกัน
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
หรือแค่วงโคจรเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงก็มีค่ะ ซึ่งปัญหานี้ท้าทายนักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์มานานมากแล้ว แม้แต่ปวงกาเร่นักคณิตศาสตร์ชื่อดังก็ชี้ว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเหมือนกรณีสองวัตถุ
ครับ เข้าใจว่ามันเป็นระบบที่เรียกว่า non-integral คือหาผลเฉลยแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ ซึ่งเป็นที่มาของความ chaos นี่เอง
หัวใจสำคัญของความวุ่นวายแบบนี้ คือสิ่งที่เรียกว่าความไวต่อสภาวะเริ่มต้นค่ะ sensitivity to initial conditions
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินครับ มันคืออะไรนะครับ
เช่น ตำแหน่งต่างไปนิดเดียว หรือความเร็วเพี้ยนไปแค่ทศนิยมตำแหน่งท้าย
ครับ เล็กน้อยมาก
ๆ ผลลัพธ์ในระยะยาวอาจจะต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ อาจจะจากเดิมที่ควรจะโคจรอยู่ดีๆ กลายเป็นพุ่งชนกัน หรือกระเด็นหลุดไปเลยก็ได้
แค่จุดเริ่มต้นต่างกันนิดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ นิดเดียวจริง ๆ นี่แหละค่ะ คือความน่าทึ่งและน่ากลัวของ chaos
มันเชื่อมโยงกับแนวคิด butterfly effect หรือเปล่าครับ ที่ว่าผีเสื้อขยับปีกที่หนึ่งอาจทำให้เกิดพายุอีกซีกโลก
เป๊ะเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างรูปธรรมในทางฟิสิกส์เลย ที่แสดงให้เห็นว่าความแตกต่างเล็กจิ๋วในตอนแรก มันขยายผลจนใหญ่โตมหาศาลได้ในอนาคต
ครับ เข้าใจแล้วครับ คือปัญหา 3 วัตถุมันแสดงให้เห็นความ chaos และความไม่แน่นอนที่อยู่ในระบบฟิสิกส์พื้นฐานเลย
ถูกต้องค่ะ มันบอกเราว่าแม้เราจะรู้กฎฟิสิกส์อย่างแรงโน้มถ่วงเป๊ะๆ แต่การทำนายอนาคตสมบูรณ์แบบมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ มันแฝงอยู่เสมอ
เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับขีดจำกัดของการทำนาย
ค่ะ ทีนี้ก่อนจะจากกันไป อยากชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะ
ครับ
ถ้าแค่ระบบง่ายๆ ที่มีวัตถุแค่ 3 ชิ้น ภายใต้กฎฟิสิกส์พื้นฐาน มันยังสร้างความซับซ้อน ความวุ่นวาย คาดเดาไม่ได้ขนาดนี้ได้เนี่ย
อืม
แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับระบบอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนกว่านี้มาก ๆ ในโลกเราล่ะคะ
อย่างเช่น
ก็อย่างเช่นการพยากรณ์อากาศ ตลาดหุ้น ระบบนิเวศ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมล่ะคะ
โอ้โห นั่นยิ่งซับซ้อนกว่าเยอะเลยนะครับ ปัจจัยเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ บางทีความโกลาหล ความคาดเดาไม่ได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติในทุกๆ ระดับเลยก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าคิดมาก ๆ ครับว่าความ chaos อาจจะเป็นพื้นฐานของหลาย ๆ อย่างรอบตัวเรา
ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ